ชิมก่อนนะ
อ่าชิมก่อนชิมเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เจ้าของร้าน
โอ้ส้มตำ สวัสดีตอนบ่ายๆครับ
จังหวัด เพชรบูรณ์ปะวะ
ตอนนี้มาอยู่ร้านที่ร้านอาหารแถบคล้ายๆกับเชียงตุงเราครับ
เพชรบูรณ์ เรารีป่ะ ลพบุรีเปล่า
ชื่อร้าน
ช่วยให้หน่อยดิ ช่วยกันหน่อยช่วยกัน
รายการ อะไรอร่อยเหรออาหารเมนู แอบแจ๊บ
สวัสดีครับกินนี้อ้วนตายครับวันนี้ผมอยู่ที่
แอบแจ๊บ แอบแซบ
แอดนาตะกลุ่ม
ร้าน
แอบ
แอบแซบแอดนาตะกุดนะอยู่ที่
แชบ นาตะกุดโอแอบแซบแอดนาตะกุดเลยนะครับ
จังหวัดที่จังหวัดอะไรนะตรงนี้ เพชรบูรณ์นะตำบลศรีเทพ
เพชรบูรณ์ โอ้โห
เพชรบูรณ์ เรายังไม่หลุดเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ศรีเทพ
เรายังไม่หลุดเพชรบูรณ์นะเรามาจาก
ดี
เขาเกาะ
เขาค้อเขาค้อนะ
เขาคอโอ้โหคิดว่ายังอยู่ที่เขาคออยู่เนี่ยโห
วันนี้มาเจอร้านอาหารโดยอาจารย์นี้นะฮะแนะนำให้เรามานะฮะร้านแอบแซ่บเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับลูกพี่
แอบอือหือ
โอ้โหทำไมขยันขนาดนี้ไปตลาดตอนกี่โมง
อือหื อ
ตีห้า
โอ้โห
ป้าเป็นร้านอาหารที่เปิดยาวนานที่สุดนะ
ครับ
โอ้โหดีนะผัวเมียก็ทำงานด้วยกัน ไม่งั้นมีการเลิกกันนะ
ก็ไม่ธรรมดานะเห็นเห็น
มีครอบครัวนะก็ก็ใช้ไปใช้ที่บ้านทำเลยเนาะ
น้องๆมากินเยอะนะเต็มไปหมดนะ
อ๋อราคาไม่โหดนะห้าสิบหกสิบบาทต้มยงต้มยำก็ไม่แพง
อือหือ
ราคาถือว่าถูกว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าปริมาณเป็นยังไงบ้าง เห็นเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากๆนะเดี๋ยวเราลองชิมชิมส้มตำ
ชิมดูก่อนอือหือ
ด้วยนะ น้องปูฟ้าสั่งปูม้ามากินสักครกไหม
เออจัดเลยจัดเลย
มี
นี่อยากชิม
อันนี้ถึงห่างทะเลเหมือนกันแต่ก็ลองลองไหม
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราสั่งส้มตำปูม้าไปไปสั่งไปไปไป
ไปไปไปสั่งเลย ไปด้วยกันไปผมก็อยากไปดูเหมือนกัน
ไปไปไป
ไปคนเดียวไม่กล้าไป ไปก่อนนะครับน้องๆครับอยู่นี่ก่อนนะ
ไป นะ
อย่าเปิดโทรศัพท์นะเดี๋ยวเน็ตหมด
เนี่ยแบตหมดหรือเน็ตหมด
เน็ตหมด
อ่านี่บรรยากาศที่ร้าน
โอ้โห
ร้านอะไรนะ
ร้านหนองปลา
แอบแซบ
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 เอสอะไรไม่รู้
ใช่เดี๋ยวเราไปดูว่าตำปูม้า
โอ้โหอยากกินบูมะ
อันนี้ก็ถือว่าห่างจากทะเลประมาณสักสองร้อยสามร้อยกิโลเมตรจากทะเล
อือหือ อย่างว่าจะไปกินที่ทะเล
ก็น่าจะเกินนะ อ่าเดี๋ยวมาดู
นี่ไง
นี่บรรยากาศร้าน
นี่เป็นบ้านหรือเปล่าเป็นร้าน ร้านเล็กๆก็น่าสนุกนะแบบนี้นะขายแค่สองคนหรือเปล่า
นี่ นี่ฮะ นี่ข้างหน้าก็มีน้ำแข็งเออมีมีน้ำแข็งใสด้วย
มีกาแฟด้วยนะครับพี่ อือหือ
มีกาแฟ
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
จานไปไหนแล้วนี่
ไม่รู้ละ
เอาตำปูม้าด้วยนะครับครกหนึ่ง จ้าพอดีไม่ลืมลืมใส่ในเมนูมานะเราห่างทะเลแต่เราจะลองกินตำปูม้าฮะแล้วข้างหน้านี้ก็มีเป็นของหวานเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มนะ
ปูมะ
นี่ครับบรรยากาศร้านแล้วก็
โหร้านนี่สวยดีว่ะเฮ้ย
มาเพชรบูรณ์นี่ขาดไม่ได้มันคือมะขามครับ
มะขาม นี่เราส่งถึงที่บ้านเราโหไม่ธรรมดา
มะขามนี่นี่เป็นมะขามเปรี้ยวมั้งเนี่ยน่าจะเปรี้ยวเนาะ
เบี้ยวเลยสกิลวานแน่เนี่ย
อืม มันมีของหวานนะ เพชรบูรณ์
เราต้องรอก่อนไหมไม่ว่าเราไปดูทางในไม่ได้ครับต้องตำอยู่
นี่ คือที่นี่เขาจะเป็นครัวเขาจะอยู่ข้างหลัง
ครับ
ส่วนข้างหน้านี่เขาจะขาย
จะขาย
ขายน้ำ
ขายน้ำปั่นในเนี้ย
อืมขายน้ำขายน้ำปั่นแล้วก็มีที่นั่งเยอะพอสมควรนะตรงนี้
อ่ามีน้องปลาข้างหน้าสวยๆด้วยนะครับโอ้โห
เออมีหนองปลาด้วย นี่ร้านแอบแซบนะไม่รู้อยู่ถนนอะไรเราจะไม่รู้เอา
มีบ่อปลาด้วย แอบแซบ
search หาเอาแล้วกันเนาะ ก็มีสระน้ำอยู่ข้างหน้าด้วย
<laughs> เออมีมีอะไรหลอกโบ
ดอกบัวดอกบัว
โอ้โห
นี่ที่เมนูเขาจะมี ยำมะม่วงปัก
เออเมนูลังคืนนี้ยำหมกม่วงหรือเปล่านี่นะ
ยำมะม่วงประกอบยำมาม่ายำหอยนางรม
โอ้โหวิวสวยนะครับยังเหมือนเชียงตุงพอดีเลยที่เนี่ย
ยำรวมมิตรยำปูม้านี่ มาสุดทางครับร้านแอบแซบ จังหวัด
แบบแซ่บ
เพชรบูรณ์อำเภอศรีเทพ
อ่ะค่อยๆติดตามชมนะไปรอดูอาหารการกินว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้ไงส้มตำของคนอื่นนะครับแต่ไม่ใช่ของเราครับเป็นแบบนี้ โอ้นี่ก็ส้มตำปูม่าเหมือนกัน รอรอรอปูม่านี่น่าจะตัวใหญ่กว่า
อันนี้นี่ปูปูปูไทย อันนี้เขาเรียกว่าตำไทยปู
ปูไทยเหรอ ตำไทยปู
ตำไทยใส่ปู
โอ้โหตำไทยใส่ปูอ่ะรอติด
ปูไป ไปก่อน
ลองชิมส้มตำปูม่าก่อนนะครับ เฮ้ยแน่น้องจะตินตินไก่
จานนี้ เจอกันที่สปปลาวเวียงจันทร์
อือหือ
ไปงานแต่งตาไปงานแต่งงานพี่
ไม่เป็นไรนิดหน่อยก็ได้
อันนี้ติดตามเขาไป
พี่ต้น ตามเข้าไปก็ไปเจอพี่ประกอบ
ก็เลยได้ไปร่วม
อือ
ด้วย
งาน
หือ
ถ้าพี่ประกอบดูอยู่คุณนี่อยู่กับผมนะครับวันนี้ <laughs> มีหัวเราะแบบเล่นในด้วยอ่าวันนี้คุณนี้มาแนะนำมาร้าน
ไม่กินอ่ะ แอบแซบค่ะ
แอบแซบเป็น
แอบแซบนานาตะกรุด
แซ่บ
อ่าแอด
โอ้โหกินก่อนกินไก่
นานาตะกุด
เฮ้ยโอ้ลองชิมก่อนโอ้โห
มันอ๋อ
บ้านตรงนี้เรียกว่าบ้านนาตะกรุด
เจอที่บ้านไม่กิน
บ้านนาตะกุด
หืม
อยู่
ไม่
เนาะ
ในอำเภอศรีเทพ
ชอบกิน
อยู่อำเภอศรีเทพ
ชอบกินยำ
จังหวัดเพชรบูรณ์ก็เป็นร้าน
เนาะ อ่า
พลังไม่ได้ที่ที่หัวเข่าอ่ะ
เปิดใหม่มาได้สักประมาณ
อร่อยนะ
อืม
ไม่ถึงปีอะค่ะ
อ้าวพี่ไม่กินเหรอ
อ๋อไม่ถึงปีนะโอ้
อืมอร่อย
ราคากันเองรสชาติใช้ได้
เออ
เออราคา
ที่กูไก่
ลองน้ำ
ไม่ถูก
ทำไมไม่กิน
จิ้มนี้อะไร
มากเนาะ
ค่ะ
ห้าหกสิบบาทก็มีนี่ครับ
ลองจิ้มนี้ดู
อร่อยมาก
มาแล้ว
มาแล้วส้มตำ
เมนูแรกเป็นอะไรครับหัวหน้า
ต้มยำ
เป็นเป็นต้มยำต้มยำนี่เท่าไหร่เอ่ย
ต้มยำแปดสิบบาท
แปดสิบบาทเพราะมันเป็นต้มยำกุ้ง
ยังบอกเขาจะบอกครับเท่านี้แล้วครับ
อืม
อืมเอานี้ข้าง
เพราะเราเป็นยำกุ้งทะเลยำทะเลพวกนี้แปดสิบบาท
อันนั้น ไม่กิน
อร่อยครับ
อันนี้ที่เมนูที่นี่ในร้านไม่มีแต่กุ๊กไก่สั่ง มันคือ
ครับ
อร่อยครับ
หมูกรอบผัดผงกะหรี่
อ่า แต่ที่นี่ไม่มีเมนูนะแต่เราบังคับให้เขาทำ
อ่าใช่อ่ะลองชิมดู
อ้าวลองชิม
โอ้
หมูกรอบผัดผงกะหรี่
อ่าแล้วก็เป็นข้าวนะ
เคยกินผัดผงกะหรี่ปะ
ไม่เคย
มันมีฝั่งอินเดียมีอยู่แล้วลองชิมดูรสชาติอาจจะคุ้นเคย
นี่ ต้มยำ ต้มยำกินบ่อยไหมสองคนนี้
อืม
บ่อยชอบอยู่แล้ว
อร่อย
ชอบอยู่แล้ว
กลิ่นจะเป็นคล้ายๆ
เครื่องเทศนะ
ที่พม่ามีขายอยู่เนาะ
อืม
หรือว่ากินเป็นซอง
มาม่า มาม่าต้มยำ
มาม่า
โอ้ย
โอ้เนี่ยฮะนี่กุ๊กไก่
เอากุ๊กไก่ไม่ชิมให้
มีตักให้
กุ๊กไก่ทำหวานทำหวานตักให้
ซาวชิม
ไม่ใช่เขาอยู่ไกลเขาอยู่ไกล
น้องปูฟ้าตลอด
ไม่มีแมลงวันมาด้วย
อ๋อ
เขาอยู่ไกล
เอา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 
เอาชิมเลย
สีเรือนแบ่งกันไม่เข้าอ่ะ มันจะไม่หมด เออ
เอาแบ่งแบ่งก่อนแบ่งก่อน
เอาตักก่อนเลย
แบ่งก่อนแบ่งก่อนแบ่งก่อน
ตักก่อน
แบ่งก่อนแบ่งก่อน
แบ่งกุ๊กไก่ก่อนก็ได้
คือมากับคนตัวเล็กมันก็ดีอย่างนะอาจารย์
กุ๊กไก่
ไม่เปลือง
ไม่เปลืองครับ
เย็นเลย <laughs>
เมื่อวานก็พูดอย่างเงี้ยแบ่งกันคนครึ่งสุดท้ายตกกันคนละจานครึ่ง
ไม่ข้าวร้านอร่อย
น่าเห็นนะ
นี่อาจารย์
อร่อยใช่ปะ
อืม
อาจารย์พามาร้านที่รู้จักนะแถบๆนี้ก็ไม่ค่อยมีร้าน
อือฮึ
ร้านอาหารเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ใน
ในเมืองเนาะ
หมู่บ้าน ลึกเหมือนกันเนาะออกจากนี่ไปถนนใหญ่ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบโลสามสิบโลโดยประมาณ
อ้าว ยี่สิบกิโล
ยี่สิบโลนะแต่ช่วงนี้รถอ้อยเยอะ
เยอะ
อืมเยอะมาก
เฮ้ยเขาปลูกช่วงฝนช่วงนี้ค่อย
เดี๋ยวเราก็แวะ
แต่รถ
ตัดแล้วเนี่ย
ตัดอ้อยเลย
รถอ้อยเยอะมันก็ดีอย่างฮะมันทำให้เศรษฐกิจแถวนี้มันดีมันก็ตลาดมันก็คนก็เดินเยอะ
เขาจำได้ส่งส่งไปขายขายในในในนั่นเหรอ
คนมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยว่ามันมีตังค์ใช้
ใช่
แถวนี้เลยหวานเลย
ใช่
อ้อยเยอะ
คือไอ้พวกไอ้พวกที่เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวไปแล้วก็ต่อต่อไปนี่ก็
เก็บอ้อย
อ้อย
อ้อย
อืม
แต่แถวนี้ไม่มีปลูกข้าวนะคะมีแต่ไร่
เอาไม่ไปปลูกข้าวมี
ไม่ปลูกข้าว
ไร่อ้อยไร่มัน
แต่ไร่ไร่อ้อยไร่มัน
ไร่หน่อไม้ฝรั่ง
อันนี้
มีต้นตาลด้วยใช่ไหม
ยำหัวปีครับ
โอ้นี่ไงยำหัวปี
ยำหัวปี
โอ้เป็นเมนูที่ผมอยากกินมากเลย
มามา
อันนี้เหรอที่ว่าจะพาเราไปกินเนี่ย
คือไม่เคย ไม่เคยไม่เคยไม่เคยกินยำหัวปีเท่าไหร่ครับหัวหน้า
โอ้โหถูกมากถูกมากถูกมาก
ห้าสิบบาท ปูปูฟ้า ร้านแกขายได้ไหมห้าสิบบาทแบบเนี้ย
ไม่ได้
อ้าวถ่ายรูปก่อนครับ capture หนึ่งสองสามกุ๊กไก่
ไม่ได้แน่นอนขายได้นี่คือเจ๊งเลย
one two three พี่กุ๊กไก่กุ๊กตึมโอเค
มีกุ๊กตุ้มด้วย
มายิ้มไง สวัสดี
อ่าเดี๋ยวให้น้อง
ผมถ่ายก่อนได้วันนี้เลยปิดแล้วแต่วันนี้ยังไม่ลง
เอาเอาปูฟ้าก่อนอาจารย์เอาอาจารย์
ให้กุ๊กไก่ลงก่อน
ไม่ไม่พี่ไม่
มาแบ่งกัน
โอ้ยไม่ไม่กินข้าว
พี่ไม่ลงพี่ไม่ลง
หืม
เอาไม่กินข้าวก็ต้องกินกลับนะครับ
พี่พี่ไม่ถ่ายร้านอาหารให้ถ่ายเลย
อืมกินกับแต่ไม่กินข้าว
แต่พี่จะถ่ายตอนแกกินกันสองคนเนี่ย
อ่าแบ่งกันหน่อยนึงดิไม่อ้วนหรอกครับ
ไม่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 กินข้าวจริง
ตลกว่ะ
เออโอเคเราห้ามบังคับซึ่งกันและกันนะ เอาเดี๋ยวให้ใครชิมโอ้กินกินไก่ย่างกับข้าวนะ ตรงนั้นกุ๊กไก่ได้ข้าวยัง
ยัง
ยังเลย
เอาไป ชิมมาแล้วข้างสองจาน
ไม่เอาอ่ะ
หืม
แล้วมีอุ๊ยกับข้าวเร็วมากเลยเนี่ยพอมาก็มากันยึดเลย
ๆอืม
โอ
ทำก็เสิร์ฟทีเดีย้ว
อันนี้คือ
เอาไข่เยี่ยวม้า
โอ้กะเพราไข่เยี่ยวม้าอันนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาท
หกสิบบาทกุ๊กไก่ หกสิบบาท
ครับ
อือหือ
กินได้เลยครับ
อ้าวคนไหนไม่เคยกินลองกินดู
ไข่เยี่ยวม้ากะเพรา
อืม
กะเพราไข่เยี่ยวม้า
เออลองลองลองเอาให้ดู
ลองตักกันครับ
เอาสีเดินเปิดก่อน
มันเป็นยัง
นั่นเป็นไข่
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
ไข่เยอะมาก
มันเป็นยัง
เอาลองตักดูไข่
เอาลองตักดูก่อนอันนี้มันเป็นไข่
ไข่เยอะมาก
ที่เขาใส่
แล้วหมูสับ
เขาใส่กรรมฐานอะไรนะวะกุ๊กไก่
นี่เป็นไข่
เอาไปหมักดินครับดิน
หมักดิน
นี่เป็นไข่เหรอ
ไข่พันปีอ่ะ
ไข่
ไข่
ไข่พันปี
ไก่พันปีโอ้
ไข่พันปีเออ อีกสี่พันปีค่อยกิน
ภาษาเหนือเรียกไก่พันปี
อืม
คือเอา
เอาหมูใส่ด้วยดิเอาหมูเอาหมูเอาหมูราดหน่อยเออ
ฝรั่งฝรั่งรีบกูนะไข่พันปีโอ้โหกินได้ยังไงเน่าสิ
อันนี้อันนี้กะเพรากรอบๆกะเพรากรอบ
อืมอันนี้เป็นกะเพรากรอบกะเพราทอด
อุ้ย
แล้วก็เป็นหมูหมูผัด
ไหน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 
อ้าวนะครับ
เอาพี่เลยนะไม่เคยกิน
สาวจากบ้านน้องเงิน
ไข่พันปีนะครับ
บ้านนนกิน ผัดกะเพราไข่พันปี
โอ้โหสงสัยจะปี้ปีแล้ว
โอ
โอ้เป็นไงครับรสชาติ
อืม ยังก็ยังไม่เคี้ยวเลย
กลึกไปเลย
เผ็ดเผ็ดไหม
เป็นไง ชอบบอ
ชอบชอบไข่อยู่แล้ว
ชอบไหมชอบไหม
อืมอร่อย
ชอบกะเพราจะเอากะเพราให้เยอะ
วันหลังอะถ้าเอ๊ะถ้าขี้เหล็กมีขายอยู่มั้ง
กะเพรากรอบ
ๆมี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 ไข่มีมี
ไข่ไข่เยี่ยวม้ามีเนาะถ้าขี้เหล็กมีอยู่
ๆแต่ไม่เคยกิน
ที่ที่รัฐฉานเขาจะทำไข่เค็มเยอะกว่าเขาเรียกว่าไข่เจ๊เกอร์
อ่ะชิมชิมชิมครับอ่ะเดี๋ยวผมนั่งนั่งคุยกันไปปะ ดูพวกเราดูกันกินข้าวกันไป
มันเริ่ม ครับดูกันจะเลยเลย กินก่อนนะครับ
กินก็ถ่ายนะพวกเราพวกบ้าโซเชียลนะ
เอ้ย พี่อะไรพี่พี่กุ๊กไก่
ๆอะไรนะครับ
อ่ะ
พี่พี่อะไรครับ
อ่า หมูกรอบผัดผงกะหรี่
บุกกะหรี่พริกกะหรี่ฮะ
ผงกะหรี่ใช่ใช่
คล้ายกับอาหาร
ใช่
ชิม
อินเดียนะ
ครับใช่ใช่
ชิม
ผงกะหรี่ครับ
อาจารย์ แนะนำ
คือไม่รู้จะแนะนำมันมันมันก็อร่อยทุกอย่าง
อัน มันอร่อยหมดเลย
อร่อยหมดเลยนะครับ
แต่ก็ไม่อร่อยที่นี่ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะ
จ้ะ
เออแต่คือถูกปาก
รสชาติอ่ะ
ถูกปากถูกปากครับ
ถูกปากอาจารย์
มันจากที่นี่แปลกๆมากอร่อย
เราอยากไปกินอาหารแซ่บๆที่บ้านอาจารย์จังเลยเห็นบอกว่าคุณแม่ทำกับข้าวอร่อยมาก
โอ้โห
นะ
แต่เป็นกับข้าวภาคกลางนะ
ภาคกลาง
ถูกใจหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ อันนี้ผัดผงกะหรี่
ไม่มีตัวแล้วพี่ชันชันเอาไป
ผัดผงกะหรี่โอ้เนี่ยคุณกุ๊กไก่เขาฉลาดครับ
<laughs>
เขาเขาใส่นี่มะเขือเทศเยอะเหมือนกันเนาะ
อ๋อคืออะไร
น้ำพริกที่ไม่ใส่อันนี้ไปเลยอ่ะมันไม่ชอบเครื่องเทศมันอ่ะ
ไข่พันปีเหรอ อืม
อืม
กินไข่เยอะไม่ได้เดี๋ยวตดในในรถยุ่งเลย
อะไรผัดผงกะหรี่มันฉุน เออเราสั่งส้มตำไปสองอย่างนะ
<laughs> เรียนได้ กินไข่เยอะไม่ได้เดี๋ยวตดในรถ
สั่งไปเลยไปเลย เห็นไปสั่งเพิ่มเนี่ยตอนแรก
สั่งปูม้า
ถูก
ปูม้าดิบใช่ไหมคะพี่
ใช่
พี่ Seem Hug พี่ Seem Hug ว่ะ
ดิบ
รีบครับ
สั่งแล้วว่า
โอ้ยสั่งแล้วตะกี้พี่
เฮ้ยกินกันดิบ
นะ
ลืมลืมลืมบอกให้เขาผ่านน้ำนิดนึงเนาะพอให้เอ
ดิบดิบ
ไม่กิน
พี่เรื่องกินไม่ไม่ที่นี่เขาแช่แข็งมาตลอดไม่ไม่ไม่เสียหรอก
แต่เขาไม่กินดิบ
อ๋อเหรอ
อ๋อไม่ไม่กินเส้นกินเส้นมากกว่าอย่างเดียว
อืม
โอเคไหม
มีตัวเรียนอยู่ไม่เป็นไร
อันนี้เขาทำเหมือนยำหัวปูอะนะ ที่ใส่
ยำหัวปี
ยำโฮปี
จะทำเหมือน
มันเกิดกุ้งให้เยอะมากเลยนะ กุ้งนี่ไซส์สามร้อยได้ไหม ตัวสามร้อยได้ไหม
อืม สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทนะ
ที่ไหนที่ลาวเหรอ
ที่ไทยนะ
คือเวลาบอกกุ้งต้องบอก ขนาดต่อโลให้เขาด้วย <laughs> เขาจะได้รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนบางทีมองไม่เห็น
อือหือ
ยำหัวปี สำหรับคนที่มีครรภ์จะกินเยอะเขาว่านะ
หลังคลอดก็ได้กินแล้ว
อืมเขายังไม่ชิมต้มยำกุ้งเลย
ให้นมลูกนะ
อืม
อืมเลย
แซ่บมากเลยอ่ะ
เอาต้มยำกุ้งจะไปกินต้มยำ
เปรี้ยวหวานแซ่บมากอร่อยมากครับ อันนี้ Seem Hug อยากกิน คือ
เอาเมนูผักบุ้งเหรอ
ผมกุ้งไฟแรง
บุ้งไฟแดง แต่ไม่รู้ว่านี่แดงเปล่า
อืมจับกุ้งให้น้องครับผม
มาถึงแล้วจ้าเออมันต้องอย่างนี้ดิ กินมันต้องกล้าลุกสบายสบาย
เอาเลย ข้าวยุ่ง
อ่าตักให้เมียด้วย
นี่เขาอยากกินตั้ง
ไปเขามันก็ได้นะ
ตั้งแต่อยู่เชียงตุงแล้ว
อืม
อ๋อตัวที
อร่อยอ่ะ ลูกไก่ลองชิมเดี๋ยวไม่ลูกไก่ชิมโชว์หน่อยเดี๋ยว ลูกไก่ยำหัวปี
ต้องใส่น้ำพริกเผา
อ๋อมีที่เขามีอะไรอีก
เขาก็ใส่นะ
นั่นแหละ
ที่ลาวมีกินไหมเอยำเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นเขาขาย
อืม
อร่อยครับ
กินแล้วไหม
อร่อยมากเลยเนาะ
มันกินได้ไหม
ถูกปากเลยนะ
อืม
นะเดี๋ยวอันที่สอง
นะครับแต่ กว่าป่ะนะเหมือนเมื่อเมื่อเมื่อก็
เป็น ไข่เยี่ยวม้า
ถุงเอาไปกันมั้ง
ไข่เยี่ยวม้า
โอ้ย ควบกินเลย น้ำ พี่ไม่ลองชิมนี่เหรอโอ้ยไฟแรง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทีละอย่าง
เอออยากใช่ไหมชิมก่อนใช่ไหม ไม่จะใส่ถั่วเน่านิดหน่อย
อืม
มันยังไม่สั่ง
อืม เค็มๆเนาะอร่อยอร่อย
แต่กระเป๋าก็ก็กรอบดีนะ
อืมปูไฟแรงอร่อยไหม
โอ้กุ๊กไก่แสดงว่า ชอบไก่มากเลยเนี่ย
อร่อยครับ
อุ๊ยอะไร
คือกุ๊กไก่แล้วต้องกินไก่เยอะ
เดี๋ยวมีส้มตำอีก
อร่อยครับ คือไก่ชิมผักบุ้งไฟแรงหน่อย
ครับผม
อร่อยอ่ะ
กินให้อ้วนตายเหมือนกัน <laughs> กินให้อร่อย
อืม
อ่ะเปิดคลิปก่อนทักทายมาอีกรอบนึงครับอร่อยเต้ๆครับเดี๋ยวลอง ส้มตำปูม้าก่อน
สองพัน
คุณ เก้าพัน
อันนี้คืออะไร
อืม
เอาไก่เอาก่อน
ไก่เอาก่อน
โอ้ชอบชอบ
ตำป่าหมูยอ
ชอบ
อันนี้ห้าสิบบาท
โอ้โห
อ๋อปูม้า ร้านปูฟ้าแคอายเขาไม่นี่
อยากกินปูม้าอยากสั่งไป
จะย้ายแล้วจะย้ายแล้ว
โอ้โหจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยไม่ได้นะ งูดูดิ
โอ้อยากสั่งไปเชียงตุงแต่สิบบาทเอง
เออ อันนี้ห้าสิบ
ไม่มีที่บ้านเรา
เดี๋ยวซื้อลังโฟมแพ็คไป
โอ้โห เดี๋ยวคนไหนแค่คลิปนี้ดูเกินแสนนะเดี๋ยวผมจะจะมาอีกรอบหนึ่งนะ
ไปครับมันสิบบาท อือหือ
อะไรจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เอาออกดิ
คืออะไร
ไม่ที่ยาว
จุกจีหรือเปล่า
จำเป่ามาเลยจำเป่า
อืม
อืม
อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ผมยังผมยังติดใจไอ้ยำ
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่หาย
อร่อยนะ
ก็เลย อ๋อ มองไม่เห็นช้อนกลาง กินจนจะเสร็จแล้วเห็นช้อนกลาง
อืมใช่แต่ที่ใช่มือ
นะ อ่ะ
โอ้โหเปิดเลยปูม้าได้เป็นแบบไหนโอ้โหนี่ไง่
นี อ่ะเดี๋ยว
ไม่ใช่ให้ให้ให้น้องกินพี่ชายชิมก่อนนะ
ได้ อ่านี่ชิมก่อนให้ให้เจ้า
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ให้เจ้าของร้าน
โอ้ส้มตำ
อันนี้ตำป่าหมูยอ
ตำป่าหมูยอ
ตำป่าหมูยอ
ตำป่าก็เหมือนตำใส่
โอ้โห
ใช่ใช่แต่ทุกอย่าง
มั่วใส่ทุกอย่าง
น้องไม่กินปู
ลองดิคนเรามันต้องลอง
ลองดูลองดูลองดู
รสชาติอร่อยนะ
ลองดูก่อน
อร่อยไหม
อืม
อันนี้จะรสชาติอาจจะไม่ไม่
โอ้โหพี่ก็ไก่รักกันมากขอบคุณมากครับ
อันนี้ผมลองกินดูนะ
ให้กินนะ
ถ้าน้ำปลาร้าผ่านก็คือผ่าน
ยังเออกินนั่นเลย
กิน
ชิม
แต่ไปแล้วก็หอม
อืมอืม นะ
อืมอร่อยปูม้า
คือรสชาติผมว่ามันเหมือนคน อุตรดิตถ์เหมือนคนทาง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 เหนือตอนล่าง กินกินรสนี้เลย ปลาร้านัว
ฉันกินเถอะกิน
จุบกินน้ำจิ้มเนี่ย
อันไหนมัน
ใช่ข้างร้านนี้ด้วย
ซิมซิมซิมกินหมูยอไหม
กินเออกินนั่น
นะส้มตำจานนี้ห้าสิบจานนี้แปดสิบ
อือหือ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ปูม้าครั้งที่สอง
กินมากินปูม้าคนดูเป็นล้านนะ
อืมกินปูม้า
อร่อยมาก
ปูม้าดิบ กินเยอะๆนะฮะ เพราะเราข้าวเยอะ
อืม
อร่อย
กินแล้วกินแล้วเขาได้สุดกิน
อันนี้เขาเรียกตำป่า
กินเยอะกว่าอะไรเมื่อมันจิ้มจิ้มเนี่ย
มันหลุดกินอย่างนั้น
อ้าวอันนี้อันนี้เขาเรียกตำป่าครับสี่เดือน ตำป่าใส่ ปลากรอบ
อร่อย
อืม
อันนี้มันมีหอย มี
หอย
อือหือ
มีหอยมี
อืมกินได้ไหม
หน่อไม้
ได้มือหรออืม
อ่ะ
กินด้วย
แบบไหนนะ
อ่า อืม
อืมอืม
รสรสชาติเหมือนอะไร
รสชาตินี่แปลกอร่อย
แปลกเลยใช่ไหม
อืม
คือไม่ไม่
ไม่มีเชียงตุงไม่มีไหม
ไม่มีไม่มีแน่นอนเพราะว่า
ไม่มีแน่นอนปูไม่มี
เพราะว่าน่าน่าจะเอาไปยากอยู่ปูมาสดๆนะ
อือฮึ
ไหนกินด้วย
ถึงกินเขาก็น่าจะกินสดไอ้กินสุกอะเนาะ
อือฮึ
กินนะ
อาสี
สุกก็ไม่มี่
กินได้ไหม
เรือนกินปูม้าครั้งแรก
คุกกิน
กินแบบดิบ
อืม
เป็นไง
ๆระวังลิ้นลิ้นลิ้นขาดนะเพราะว่าขาปูม้ามันคมอยู่
อืม อืมระวัง อร่อยอยู่
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
อันนั้นเขาเรียกว่ากล้ามเดี๋ยวเลยรู้จักว่า
โอเคโอเค
มันกล้ามปู
ไหน
ถ้าตอนมันมีชีวิตอยู่มันจะหนีบเราได้อันเนี้ย
อันนี้ใช่ไหม
อืมพาไปจับรู
อืม กัดมาเลยตอนนี้กัดมาก่อนกัดมาก่อน
อาจจะมีน้ำจิ้มไหมครับ
กัดก่อนข้างในมันเป็นเนื้อ
เฮ้ยจะมีน้ำจิ้มด้วยเหรอมันมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
ไม่มีมั้งมีเหรอ
ไหนลองกัดไม่ให้กัดกัด
กัดที่ไหน
กัดกัด
กับจิ้มมันอ่ะ
เอาตรงเนื้อมันดิเนื้อตรงไหนมันเนี่ยเออกัดให้มันแตก
กินต่อ
<laughs>
กัดให้มันแตก
เออ
อืมแกก็ลูกกินอ่ะอร่อยไหม
เอาแตก ด้านใดด้านหนึ่งเออเราเอาออกมา
ต้องต้องชิมทุกอย่างแหละ
เออเอาเราเอาเนื้อข้างในมันออกมา
อื
อ๋อนี่เห
เอ
ม
รอ
อ
อร่อย
อืม
อร่อยไหมโอ้ปูมาครั้งแรกครับของสี่เรือน
อืมไม่ติดใจ
เดี๋ยวพาไปกินภูเก็ตเลย
อืม
ถ้าจองตั๋วไปกลับแปดร้อยได้ก็จะไป
แซ่บๆอร่อยมากครับ
น้ำปลาไหม
เออที่ที่เรามีตำป่าขายป่ะ เอาลองดูตำป่าเมืองไทยเนี่ย ของหิน อันนี้ตำป่าหมูยอ พุดเข้าไปเลย โชคดีนะเนี่ยมาร้านเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆเยอะมาก
คุ้มคุ้มคุ้ม อร่อยอร่อยทุกอย่างครับน้องเสือนก็กินปูม้าครั้งแรกครับ
คือคือมาเนี่ย คนเดียวกินไม่หมดอ่ะ
เป็นไงรสรสชาติครับอร่อยไหม
จานเดียว
เดี๋ยวพาไปกินที่ทะเลนะครับ
เพราะนั้นมาสามคนสั่งสามอย่างก็พอกับข้าว
มามาก็กินอร่อยมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าช่องนี้รูเป็น
นะ
เป็นร้านผมจะเข้าประเทศไทยรอบหนึ่ง
อืม
<laughs> อร่อยครับโอ้
ห้องยำกินหอยบอก
โอ้โห สุดยอดการเดินทางสำหรับวันนี้ครับก็หลังที่กินข้าวเสร็จปุ๊บ
นั่งใกล้คุณนิดก็ได้
แล้วก็จะออกเดินทาง ยาวแสนยาวครับ ไปถึงกรุงเทพประมาณกี่โมงครับผม
น่าจะประมาณทุ่มกว่า
เออไม่ถึงมั้ง
รถติดแน่นอนเวลาเนี้ยถ้าเรายังไม่ออกจากตรงนี้
โอ้โห
คือถามว่าถ้าเอาจริงๆถนนว่างๆมันก็ถึงแหละเร็ว
ครับ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะไปติดตรงสระบุรี
โอเครอน้องกินโกโก้ก่อนแล้วเราไปต่อนะครับ
อยุธยารังสิตวังไปตรงนั้นติด ถึงแม้ไม่มีเทศกาลนอนก็ติด
<laughs> โคแอนด์เพรส นี่นี่ป๊อปคอร์นอยู่นี่นะ มีของกินเด็กๆด้วย อืม
มีสิบบาทกินอะไรได้บ้างอ่ะ บอกว่ามีสิบบาทกินอะไรได้บ้าง
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นโอ้โห
นี่ไง เอ้ยเชียงตุงเราขายเป็นพันนะเนี่ยผมไปซื้อที่น้ำตกอ่ะ
อ๋อนี่สิบบาทเอง
สิบบาทนะ เอ้ยเออก็ยี่สิบนะแพงกว่าสิบบาทนะ <laughs> พันจัดอ่ะเอ้ยสามสิบกว่าประมาณสามสิบนะ
พันจานก็ยี่สิบบาท พันจานยี่สิบห้าบาท
เออแพงกว่าสิบห้าบาทเนี่ย เออใช่โอ้
โอ้ยอย่าใส่เลย
พี่ชายลองใช้ดู
โอ้
<laughs> ผมว่าเป็นตาหายแล้วไม่สนุกเลย
Thank you
โอ้โกโก้ที่นี่มีนะเลยเลยลองชิมก่อนได้ไงโอ้โหชนกันแล้ว
Thank you แค่ พี่เขาจ่ายยัง
ยังค่ะ
เท่าไหร่ครับสองแก้ว
สองแก้วห้าสิบกับเอ็นโคขวดหนึ่งสิบสองบาท
อ้าว
อ้าวเจ๊จ่ายเลยนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องซีรันจ่ายก่อนเมื่อกี้พี่จ่ายค่าไก่แล้วแล้วค่อยบวกกัน <laughs> ผมต้องให้แปดสิบ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กัน
อืม
หนึ่งสองสาม
มันจะนับอะไรเยอะว่ามีอยู่สี่แบงค์ เป็นเท่าไหร่นะเป็นหกสิบเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ หกสิบสองบาท
อันนี้สองบาท
อ๋อนี่นี่อ๋อไม่มีอะผมไม่มีสักบาทแล้ว
นี่
อยากกินกาแฟต้องขอ
นี่เป็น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 ผู้ชายที่ดีคือแฟนถือตังค์ เอออนาคตไกล
<laughs>
เออจะกินอะไร
เอาอะไรไหนๆชิมก่อนโอ้
จะกินอะไรก็ต้องขอ ขอห้าสิบบาทไปกินกาแฟแม่เมียไม่ให้ตบเออ เป็นไง
โอ้โห
เหมือนโกโก้ไหม
เหมือนไม่เหมือนโกโก้มั้ง ไหนขอชิมสักหน่อยสิ
อืม
ขอบคุณนะคะ
อืม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยมากๆเลยพี่
เข้มข้นด้วย
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามานะ ค่ะ น่าจะมาวันพุธด้วยแหละ
ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โทรถ้านั้นก็โทรมาสั่งอาหารก่อนก็ได้ค่ะ